สถานีวิทยุศึกษา
สวัสดีครับท่านผู้ฟังยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการภาษาเวียดนาม วันนี้เสนอ บทที่ 14 นะครับตอนที่ 14 นะครับตอนที่ 14 หรือบทที่ 14 ของเราวันนี้มีชื่อว่า ดีอันอวง ดีอันอวง ชื่อฟังแล้วออกเสียงง่ายมากเลยนะครับ ดีดอเด็กสระอีอันออ่างแม่นอากาศนอหนู อวงอวาวาแหวนงองูคำนี้แปลว่าไปกินดื่มนะครับก็คือจะเป็นบทสนทนาที่เกิดสถานการณ์ขึ้นในร้านอาหารนะครับเป็นสถานการณ์ที่ผู้พูดคุยสนทนาคุยกันว่าจะกินอะไรดีจะดื่มอะไรดีนะครับซึ่งส่วนหนึ่งก็มาจากคำแนะนำของท่านผู้ฟังในรายการนะครับได้บทสนทนาเกี่ยวกับการกินอาหารหรือว่าสั่งเครื่องดื่มในร้านอาหารนะครับ เอาละครับเราเข้าสู่ สถานการณ์ในบทสนทนาที่1นะครับบทสนทนาที่1เราบอกว่า วันนี้เรามี เนื้อหาเกี่ยวข้องอาหารนะครับไปสั่งอาหารอะไรทานหรือว่าไปสั่งเครื่องดื่มอะไรทานเพราะฉะนั้นสถานการณ์แรกเนี่ยก็จะพาท่านผู้ฟังไปที่ร้านอาหารนะครับหรือไปที่ภัตตาคาร ในเวียดนามนะครับวันนี้เราจะมีใครไปภัตตาคารกันนะครับซึ่งเราจะมีใครไปภัตตาคารกันนะครับซึ่ง ปรากฏว่ามีน้องลองกับน้องถังเขาชวนพี่วันดีนะครับไปทานข้าวในร้านอาหารของเวียดนามกัน เพราะฉะนั้นในร้านอาหารของเวียดนามก็จะมีบริกรนะครับในบริกรนี่ก็จะมีคำพูดประโยคแรกๆนะครับเช่น เอาเมนูมาให้นี่นะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ฟังก็จะได้ศัพท์ว่าถ้าได้ยินบริกรเขาบอกว่าเชิญนั่งโต๊ะนะครับเขาจะพูดว่าอย่างไงแล้วก็คำว่าเมนูอาหารเนี่ยจะพูดว่าอย่างไงนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะบอกให้ท่านผู้ฟังจดเนื้อหาก่อนก็ได้นะครับในภาคภาษาไทยว่าพูดเป็นประโยคที่ถ้าแปลเป็นไทยแล้วจะแปลว่ายังไงนะครับ ประโยคจะแปลอย่างนี้ครับว่าบริกรเริ่มจากบริกรนะครับพอเราเดินเข้าไปในร้านอาหารก็จะเจอบริกรหรือบอยที่เราเรียกในภาษาไทยของเรานี่เองเนี่ยนะครับบอยนี่เขาก็จะมาบอกว่าเชิญนั่งโต๊ะนี้ นี่เมนูก็คือเขาจะบอกว่าให้เชิญนั่งโต๊ะนี้แล้วก็ยื่นเมนูมาให้ครับ ทีนี้น้องลองกับน้องถังก็จะถามมาที่พี่วันดีนะครับน้องลองกับน้องถังก็จะถามมาที่พี่วันดีว่าพี่วันดีชอบทานอาหารอะไร ครับพี่วันดีก็จะตอบว่า อ๋อพวกน้องๆแนะนำอาหารเวียด ก็คือจะให้น้องๆคือจะให้น้องลองกับน้องถังเนี่ยเขาแนะนำอาหารเวียดนามนะครับน้องลองกับน้องถังก็เลยบอกว่าโอ้ยก่อนอื่นพวกเราสั่งอันนี้มากินกันนะสั่งทาน อาหารที่มีชื่อว่าแนมสารนะครับเดี๋ยวท่านผู้ฟังจะได้รู้จักว่าแนมสารคืออะไร แล้วก็บุญฟังจะได้รู้จักว่าแนมสารคืออะไร แล้วก็บุญจ่านะครับเป็นอาหารเวียดนาม2ชนิดนะครับชนิดที่1คือแนมสารแล้วก็อีกชนิดหนึ่งเรียกว่าบุญจ่านะครับคือน้องลองน้องถังก็บอกว่าก่อนอื่นพวกเราทานแนมสารกับบุญจ่ากัน พี่วันดีก็เลยตอบว่า พี่ชอบทานแนมสารและบุญจ่าเวียดนามมากที่สุดอันนี้พี่วันดีเขาย้ำนะครับว่าพี่เขาชอบทานอาหาร2ประเภทของเวียดนามมากที่สุดเลยนะครับก็ประโยคฟังดูเหมือนยาวๆแต่ว่าผมจะใช้ประโยคที่บางทีมีเนื้อหาที่ใกล้เคียงแล้วก็พูดแบบซ้ำกันเพื่อให้ท่านผู้ฟังแบบซ้ำกันเพื่อให้ท่านผู้ฟังได้เกิดความคุ้นเคยนะครับแล้วจริงๆก็เป็นการพูดได้ด้วยในสถานการณ์สนทนาว่าเราสามารถพูดประโยคซ้ำๆเพื่อยืนยันหรือว่าย้ำนะครับในสิ่งที่เรากำลังพูดถึงให้มันชัดเจนขึ้นได้นะครับ ลองมาดูประโยคที่พูดกันทีละคนนะครับทีละคนนะครับ ประโยคแรกเนี่ยคนพูดนี่จะเป็นบริกรนะครับ บริกรเขาจะพูดว่าเชิญนั่งโต๊ะนี้นี่เมนูครับหรือค่ะนะครับ เขาพูดเป็นภาษาเวียดนามว่า Xin mời ngồi bàn này Thực đơn đây ạ. Thực đơn đây ạ. แปลทีละคำนะครับ Xin mời ก็แปลว่าขอเชิญนะครับ Xin เหมือน xin lỗi xin chào นี่นะครับ Xin คำนี้แหละคำแรกเนี่ยออกเสียง xin เหมือนกัน Xin นี่แปลว่าขอนะครับซอโซ่สระอีนอหนูคำว่า mời แปลว่าเชิญคำว่า mời แปลว่าเชิญนะครับเพราะฉะนั้น xin mời ก็จะแปลว่าขอเชิญนะครับ ศัพท์ใหม่ ngồi อันนี้เป็นกริยาแปลว่านั่งนะครับสระโอหอหีบ งองู ไม้เอกยอยักษ์นะครับ ngồi แปลว่านั่ง บ้าน คำเอกสระอานหนู ถ้าท่านผู้ฟังจำบทสนทนาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วได้นะครับมีศัพท์คำหนึ่งครับที่ออกเสียงใกล้เคียงกันมากเลยครับกับคำว่าบานที่แปลว่าโต๊ะนะครับแต่ออกเสียงอันนึงเสียงสั้นแบบกักในลำคอส่วนอันนึงเสียงยาวนะครับเสียงทอดออกยาวหน่อยยาวนะครับเสียงทอดออกยาวหน่อยนะครับถ้าสะกดเป็นไทยนี่มันสะกดได้คล้ายๆกันนะครับบอใบไม้ ไม้เอกสระอานหนูนะครับคำแรกเมื่อคราวที่แล้วเราแนะนำคำว่าบาท บอใบไม้ไม้เอกสระอานหนูเหมือนกันแต่ออกเสียงแบบกักในลำคอนะครับคำนั้นจะแปลว่าเพื่อนนะครับแปลว่าเพื่อนนะครับบานแบนั่นเองส่วนวันนี้นะครับ อีกคำหนึ่งนะครับ บอใบไม้ไม่เอกสระอานอหนูแต่ออกเสียงยาวนะครับบาน บานคำนี้จะแปลว่าโต๊ะนะครับ เพราะฉะนั้นมีคำสองคำที่ออกเสียงใกล้เคียงกันเพื่อน บานแปลว่าโต๊ะนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้บริกรก็จะต้องเชิญให้นั่งโต๊ะนะครับก็คือเราก็ต้องพูดเสียงยาวๆหน่อย นึกถึงว่าโต๊ะมันจะต้องมีพื้นที่เยอะๆนะครับก็ต้องออกเสียงเยอะๆยาวๆ Xin mời ngồi bàn này แปลว่า ขอเชิญนั่งโต๊ะนี้แปลว่า ขอเชิญนั่งโต๊ะนี้นะครับไหนนี่แปลว่านี้นั่นเอง ประโยคต่อมาเขาพูดว่า thực đơn đây ạ ถึกเดินคำนี้แปลว่า เมนูอาหารนะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราไปร้านอาหารเราถามหาเมนูเราก็ต้องพูดขึ้นมา
สถานีวิทยุศึกษา
ถอถุงสระอึก็ไก่นะครับสระเอดอเด็กสระอินอหนูเดินเดินไปเดินมาของเรานี่แหละครับ thực đơn เนี่ยจะแปลว่าเมนูอาหารนะครับเดยอะนี่ก็แปลว่าบอกว่า อันนี้ครับ อันนี้ครับ thực đơn đây ạ เมนูอาหารนี้ครับ Xin mời ngồi bàn này thực đơn đây ạ Xin mời ngồi bàn này thực đơn đây ạ ประโยคต่อมาน้องลองพี่วันดีชอบกินอะไรล่ะนะครับประโยคนี้ง่ายแล้วนะครับก็ พูดเป็นภาษาเวียดนามว่า Chịวันดี thích món ăn gì ạ Chị วันดี thích món ăn gì ạ สังเกตว่าคำว่า thích นะครับศัพท์นี้เราทราบกันแล้วแปลว่าชอบนะครับ แปลว่าชอบนะครับมีศัพท์ใหม่คือคำว่า món ăn หมอนหมอนหนุนหัวเรานี่แหละครับหมอน ăn ăn ที่แปลว่ากินแต่ว่าพอมารวมกันเขาจะเป็นคำสุภาพเลยครับแปลว่าอาหารนะครับ อาหาร món ăn อาหาร อะไรล่ะก็คือ món ăn gì món ăn gì อ่ะแปลว่าพี่วันดีชอบอาหารอะไรล่ะ นะครับ พี่วันดีตอบว่า Các em giới thiệu món ăn Việt Nam đi. Các em giới thiệu món ăn Việt Nam đi. ที่จริงศัพท์คำนี้เหล่านี้ก็จะคุ้นเคยแล้วนะครับ giới thiệu giới thiệu เราบอกไปแล้วในบทผ่านๆมา มีความหมายว่าแนะนำ Các em ก็คือบรรดาน้องๆก็คือพวกน้องๆแนะนำ món ăn ศัพท์เมื่อกี้แปลว่าอาหาร พวกน้องๆแนะนำอาหารเวียดนามดีที่เอาไว้ใช้ลงท้ายประโยคเนี่ยแปลว่า สิก็ได้นะครับ Các em giới thiệu món ăn Việt Nam đi. Các em giới thiệu món ăn Việt Nam đi ก็คือน้องๆแนะนำอาหารเวียดนามหน่อยสิ น้องลองกับน้องถังก็บอกว่าก่อนอื่นน่ะพวกเราทานหรือกินนะครับ แนมสาร และก็บุญจ่าก่อนสิ นี่คือคำแนะนำของเขานะครับน้องลองกับน้องถังแนะนำว่า Trước hết แปลว่าก่อนอื่นนะครับ Trước hết เดี๋ยวผมบอกศัพท์คำนี้ก่อนสระเอจอจานสระอืสระเอจอจานสระอือนะครับไม่โทออ่างกอไก่ trước แล้วก็ hết สระเอฮอนกฮูกไม่โทดอเด็กนะครับ trước hết นี่จะแปลว่าก่อนอื่นนะครับมักไว้ใช้พูดต้นประโยคเวลาเราจะบอกว่าให้ทำอะไรอะไรก่อนแล้วก็จะเอาคำนี้มาวางไว้ข้างหน้าเลยนะครับก่อนอื่นแล้วก็พูดถึง Chúng ta ăn nem rán và bún chả đi. Chúng ta ăn nem rán và bún chả đi. Chúng ta ăn nem rán và bún chả đi แปลว่าพวกเราทานแนมสารนะครับ แนมสารนี่เป็นชื่ออาหารชนิดหนึ่งและว่าหนึ่งและว่านี่แปลว่าและบุญจ่าบุญจ่าก็เป็นอาหารอีกชนิดหนึ่งดีก็ เอาสินะครับ จุงตาก็คือพวกเรากินหรือทานอัน กินอะไรล่ะแนมสาร แนมสารนี้มันจะเป็นเหมือนปอบเปี๊ยะบ้านเราเนี่ยนะครับแต่ว่าเป็นแบบทอดนะครับเพราะคำว่าสารนี่แปลว่าทอดแนมเฉยๆเนี่ยถ้าเราพูดคำว่าแนมเฉยๆก็จะเหมือนปอบเปี๊ยะธรรมดานะครับ แนมสารว่าบุญจ่าบุญจ่านี่ก็เป็นอาหารอีกประเภทหนึ่งนะครับของเวียดนาม ทำด้วยเส้นขนมจีนเส้นเล็กๆนะครับ อร่อยทีเดียวเลยแหละครับแล้วก็จะใส่น้ำขนมจีนของเขานี่จะเป็นแบบใสๆนะครับแล้วก็จะมีเครื่องเป็นเหมือนน้ำส้มนะครับแล้วก็พวกหมูแบบคล้ายๆหมูปิ้งเนี่ยนะครับบุญจ่าเนี่ยใส่เข้าไปในขนมจีนด้วยนะครับเป็นอาหารเวียดนามโดยเฉพาะทางภาคเหนือนี่อร่อยมากเลยทีเดียว ลองฟังประโยคนี้อร่อยมากเลยทีเดียว ลองฟังประโยคนี้นะครับ Trước hết chúng ta ăn nem rán và bún chả đi. Trước hết chúng ta ăn nem rán và bún chả đi ก็คือบอกว่าก่อนอื่นพวกเราทานแนมสาร และก็บุญจ่าดีมากเลยพี่ชอบทานแนมสารแล้วก็บุญจ่าเวียดนามมากเชียว ก็พูดเป็นภาษาเวียดนามว่า Tốt lắm chị rất thích ăn nem rán và bún chả Việt Nam. Tốt lắm chị rất thích ăn nem rán và bún chả Việt Nam คือบอกว่า ดีมากนะครับ tốt lắm tốt แปลว่าดีนะครับ lắm แปลว่ามากก็คือดีมาก Chị rất thích คำนี้แปลว่าพี่ชอบที่สุดนี่เอามาพูดไว้ตอนแรกเลยก็เพื่อที่จะบอกว่ายืนยันว่าชอบมากที่สุดเนี่ยเลยพูดก่อนเลยนะครับ Chị rất thích ชอบอะไรมากที่สุด Ăn nem rán và bún chả Việt Nam ก็คือ ทาน Rất thích ăn nem rán và bún chả Việt Nam แปลว่าพี่ชอบที่สุดเลยที่จะทาน แนมสารและก็บุญจ่าเวียดนามนะครับนี่ก็เป็นบทสนทนาที่1นะครับในร้านอาหารก็คือชวนกันไปทานอาหารมีบริกรมานะครับเอาเมนูมาให้แล้วก็ถามกันว่าจะทานอะไรก็น้องๆเขาก็แนะนำว่างั้นทานก่อนอื่นมาทานแนมสารแล้วก็บุญจ่าก่อนพี่บันดีก็ตอบกลับไปเลยนะครับว่าแหมดีมากเลยพี่ชอบที่สุดเลยเนี่ยแนวสารแล้วก็บุญจ่าเวียดนามนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ลองมาฟังบทสนทนาที่เป็นภาษาเวียดนามนะครับที่พูดกัน ตลอดทั้งบทนะครับ เวียดนามนะครับที่พูดกัน ตลอดทั้งบทนะครับ เริ่มจากบริกรนะครับบริกรเขาเข้ามาเขาก็เชิญทั้งหมดนะครับ นั่งบริกรพูดว่า Xin mời ngồi bàn này thực đơn đây ạ. Xin mời ngồi bàn này thực đơn đây ạ. ก็พูดขึ้นมานะครับ Chị Vân Đi thích món ăn gì ạ? Chị Vân Đi thích món ăn gì ạ? พี่วันดีตอบนะครับว่า Các em giới thiệu món ăn Việt Nam đi. Các em giới thiệu món ăn Việt Nam đi. น้องลองกับน้องถังก็เลยบอกว่า Trước hết chúng ta ăn nem rán và bún chả đi. Trước hết chúng ta ăn nem rán và bún chả đi. พี่วันดีตอบ Tốt lắm. Chị rất thích ăn nem rán.
สถานีวิทยุศึกษา
Tốt lắm. Chị rất thích ăn nem rán và bún chả Việt Nam. นะครับนี่ก็เป็น สถานการณ์ที่1นะครับแสดงว่าทั้งหมดเนี่ย3คนนี้เขาอยู่ที่ สถานการณ์ที่1นะครับแสดงว่าทั้งหมดเนี่ย3คนนี้เขาอยู่ที่ร้านอาหารกันหมดแล้วนะครับซึ่งสถานการณ์แรกเนี่ยผมก็ให้ตัวอย่างของการสั่งอาหารนะครับว่า ถ้าเราสนใจสั่งอาหารเนี่ยเราจะพูดว่าอย่างไรนะครับท่านผู้ฟังตามทันไหมครับสถานการณ์ที่1นะครับ เดี๋ยวเราจะต่อไปที่สถานการณ์ที่2กันนะครับ สถานการณ์ที่2เนี่ยผมจะพูดถึงการสั่งเครื่องดื่มนะครับแม้วันนี้เราก็ได้ทั้งการทานอาหารแล้วก็การดื่มเครื่องดื่มเลยทีเดียวทานอาหารแล้วก็การดื่มเครื่องดื่มเลยทีเดียวทีนี้ที่ร้านเดิมนะครับสถานการณ์ของเราในสถานการณ์ที่2นี้นะครับก็คืออยู่ร้านอาหารเดิมแต่ตอนนี้ก็คือทั้ง3คนจะชวนกันสั่งเครื่องดื่มนะครับลองดูนะครับว่าใครจะดื่มอะไรกันนะครับแล้วก็มีสำนวนที่ท่านผู้ฟังจะได้คุ้นๆกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะบอกว่าคำไหนที่ควรจำว่าเป็นสำนวนในการสั่งอาหารนะครับ ในบทสนทนาที่2นี่นะครับแปลเป็นไทยก่อนละกันนะครับก็จะถามกันนะครับว่า เราจะดื่มอะไรนะครับคือน้องลองกับน้องถังก็จะถามขึ้นมาว่าพวกเราจะดื่มอะไร พี่ขอน้ำส้มแก้วนึงนะครับน้องถังก็บอกว่า โอ๊ยของเราขอเบียร์ ทีนี้น้องถังเขาจะกินเบียร์1กระป๋องนะครับของเราขอเบียร์กระป๋องนึง น้องลองก็ตอบว่าเราดื่มเบียร์ด้วย นะครับทีนี้น้องลองก็เลยหันไปหาบริกรนะครับแล้วก็บอกว่านี่น้องว่า em นะครับ em อย่างของในภาษาไทยเราจะเรียกบ่อยๆอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับบ่อยนี่ก็มาจากคำว่า boy boy เนี่ยจากภาษาอังกฤษนั่นเอง แต่ว่าในภาษาเวียดนามเวลาเรียกบริกรแล้วก็ใช้สรรพนามเรียกเขาว่าน้องนะครับก็คือออกเสียงว่า em นะครับเพราะฉะนั้นน้องลองพอหันไปหาบริกรจะนี่น้องน้อง พวกเราจะสั่งน้ำส้มแก้วหนึ่งแล้วก็เบียร์2กระป๋องนะครับเอาล่ะอันนี้ก็คือวิธีการสั่งเครื่องดื่มในร้านอาหารนะครับเดี๋ยวท่านผู้ฟังลองมาดูว่าเราจะพูดเป็นภาษาเวียดนามว่าอย่างไรครับ เริ่มจากใน ครับ เริ่มจากในบทสนทนานะครับ จะเริ่มจากน้องลองกับน้องถังถามขึ้นมาว่าพวกเราจะดื่มอะไรกันดีครับ ก็จะพูดว่า Chúng ta sẽ dùng vị uống gì? Chúng ta sẽ dùng อันนี้ก็ มักจะเป็นคำถามที่ จะถามกันนะครับก่อนที่เราจะไปสั่งเครื่องดื่มนะครับก็คือพวกเราจะ dùng vị uống gì อันนี้เป็นสำนวนนะครับท่านผู้ฟังสามารถจำไปพูดได้เลยนะครับ dùng vị uống gì ก็คือจะสั่งอะไร จะสั่งเครื่องดื่มอะไรดีนะครับ vị uống นี่พูดแบบสุภาพสุภาพเลยนะครับก็คือ จะมีความหมายว่าเครื่องดื่มคำว่าอวงแปลว่าดื่มนะครับออ่าง ไม้จัตวาวาแหวนงองูนะครับคำว่า สุ่งจริงๆสุ่งคำนี้โดยรากศัพท์มันแปลว่าใช้นะครับคือใช้เอามาใช้ทำอะไรคือใช้เอามาใช้ทำอะไรอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นนี่แหละครับสุ่งครับแปลว่าใช้ แต่ทีนี้ก็คือว่ามันเป็นสำนวนกันในภาษาเวียดนามเนี่ยนะครับคือสุ่งวิอวงสี่หมายความว่าจะดื่มเครื่องดื่มอะไรนั่นเอง ถ้าแปลแบบตรงตัวคือจะใช้เครื่องดื่มอะไรจริงๆในความหมายของประโยคแบบนี้ก็จะหมายความดื่มอะไรนะครับจุงตาแส สุ่งวิอวงสี่นะครับจุงตาแส สุ่งวิอวงสี่ สุ่งนี่สะกดสอเสือสระอุไม่เอกงองูนะครับออกเสียงสั่นๆในลำคอได้นะครับตัวสอเสือนะครับ จุงตาแสสุ่ง จุงตาแสสุ่งวิอวงสี่ วิอวงหอหีบวอแหวนสระอินะครับวิอวงเติมหน้าคำว่าอวงเนี่ยจะทำให้ มีความหมายเป็นคำสุภาพขึ้นเลยนะครับหมายความว่าเครื่องดื่มนะครับวิอวงแปลว่าเครื่องดื่ม Dùng vị uống gì พี่วันดีก็เลยตอบว่า โอ้ให้พี่น้ำส้มแก้วหนึ่งแล้วกันนะ แบบนี้นะครับก็พูดเป็นภาษาเวียดนามว่า Cho chị một cốc nước cam Cho chị một cốc nước cam มีสองพี่จอไปว่าให้ นะครับให้พี่นี่เป็นวิธีพูดแบบง่ายๆเหมือนภาษาไทยทีเดียวนะครับ một cốc một cốc ก็คือ1แก้วถ้าแปลตามตัวนะครับ một แปลว่า1ก๊กนี่แปลว่าแก้วนะครับกอไก่ไม้ตรีนะครับกอไก่ก๊กอีนะครับกอไก่ก๊กแปลว่าแก้ว nước cam nước นี่แปลว่าน้ำนะครับสระเอนอหนูสระอือไม้โทออ่างกอไก่ nước แปลว่าน้ำ cam นะครับ ออกเสียงกามกอไก่สระอามอมานี่แหละครับ แปลว่าส้มนะครับเพราะฉะนั้น nước cam ก็จะแปลว่าน้ำส้มโอ้คำนี้นะครับดื่มที่ไหนเป็นศัพท์ยอดนิยมเลยนะครับท่านผู้ฟังสั่งน้ำส้มกินต้องบอกว่า ต้องการดื่ม nước cam แปลว่าน้ำส้มนะครับถ้าเราบอกว่า một cốc nước cam ก็แปลว่าน้ำส้ม1แก้วนั่นเองเพราะฉะนั้นพี่วันดีเขาพูดว่า cho chị một cốc nước cam ก็หมายความว่าให้พี่ น้ำส้ม1แก้วหรือถ้าเราปรับเป็นสำนวนแบบไทยก็คือให้พี่น้ำส้มแก้วหนึ่งนะครับแต่สังเกตนะครับว่าการใช้ลักษณะนาม một cốc เนี่ย ในภาษาเวียดนามก็จะเอามาขยายหน้าคำนามนะครับแต่ว่าภาษาไทยมักจะเอาลักษณะนามไปไว้ข้างหลัง ก๊ก nước cam 1แก้วน้ำส้ม ก็แปลเป็นไทยก็ได้ว่าน้ำส้ม1แก้วนั่นเองนะครับเป็นวิธีใช้คำลักษณะนามที่แตกต่างกันระหว่างภาษาไทยกับภาษาเวียดนามนะครับเดี๋ยวเรามาดูต่อครับประโยคต่อไปน้องถังเขาบอกว่าโอ้ยของเราเองเนี่ยขอเบียร์1กระป๋อง Của mình một lon Hà Nội bia. Của mình một lon Hà Nội bia. Của แปลว่าของนะครับ mình ก็คือคำแทนตัวเองของเรา một lon เห็นไหมครับเขาจะเอา
สถานีวิทยุศึกษา
ลักษณะนามมาไว้ข้างหน้า lon แปลว่ากระป๋องนะครับก็คือ1กระป๋อง1กระป๋องของอะไรฮานอยเบียร์ฮานอยนี่เป็นชื่อยี่ห้อแล้วนะครับเพราะเบียร์ของเวียดนามเขามียี่ห้อตามจังหวัดนะครับนี่น่าสนใจมากเลยมีฮานอยเบียร์มีเวเบียร์ของเวียดนามเขามียี่ห้อตามจังหวัดนะครับนี่น่าสนใจมากเลยมีฮานอยเบียร์มีเวเบียร์แล้วก็มีไส้ง่อนเบียร์นะครับถ้าออกเสียงฮานอยเบียร์ก็ต้องออกเสียงเป็นฮานอยเบียร์นะครับ Của mình một lon Hà Nội bia.
แปลว่าของเราอ่ะ เบียร์ฮานอยกระป๋องหนึ่งน้องลองก็บอกว่านะครับเขาก็เลยพูดว่า mình cũng uống bia เรา cũng นี่แปลว่าด้วยเนี่ยนะครับ mình เราก็ ดื่มเบียร์ด้วยนะครับ uống ก็แปลว่าดื่มเบียร์ก็คือเบียร์นั่นเอง mình cũng uống bia แล้วลองก็หันไปหาบริกรนะครับ บอกว่านี่น้องนี่น้อง พวกเราจะสั่ง น้ำส้มหนึ่งแก้วแล้วก็เบียร์2กระป๋องนะครับก็จะพูดอีกประโยคหนึ่งว่า Này em này em นี่แปลว่านี่น้องนะครับ này ก็เอาไว้ใช้เรียกบุคคลนะครับ này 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 บางทีเราเดินไปเดินมาในถนนหนทางหรืออยู่ตามสถานที่ต่างๆจะได้ยินเสียงคนถ้าเขาจะเรียกเราเขาจะเรียก này này นะครับหมายความว่าเขาจะเรียกนี่นี่นี่นั่นเองนะครับถ้าบอกว่า này em ก็แปลว่านี่น้อง นะครับประโยคต่อมาก็พูดว่า chúng ta dùng một cốc nước cam chúng ta คำนี้ก็คือพวกเราขอสั่งนะครับ น้ำส้มหนึ่งแก้ว và ก็แปลว่าและนะครับ hai lon Hà Nội bia nhé เห็นไหมครับจะลงท้ายให้ฟังดูไพเราะขึ้นด้วยคำสร้อยนะครับคำว่า nhé và hai คำว่า nhé và hai lon Hà Nội bia nhé ก็คือและ เบียร์ฮานอย2กระป๋องนะครับทีนี้บริกรก็จะตอบรับบริกรก็บอกว่า vâng ạ ก็คือครับหรือว่าค่ะนั่นเองนะครับ ลองฟังประโยคทั้งหมดดีไหมครับว่าทั้งหมดเขาพูดต่อเนื่องกันเนี่ยนะครับว่าอย่างไร เริ่มจากน้องลองนะครับน้องลองกับน้องถังก็เปรยกันขึ้นมาเลยนะครับว่าพวกเราจะดื่มอะไรกันนะครับก็พูดกันว่า Chúng ta sẽ dùng vị uống gì? Chúng ta sẽ dùng vị uống gì gì? พี่วันดีตอบนะครับ Cho chị một cốc nước cam. Cho chị một cốc nước cam. น้องถังก็บอกว่า Của mình một lon Hà Nội bia. Một lon Hà Nội bia. น้องลองก็บอกว่า Mình cũng uống bia. Mình cũng uống bia. แล้วก็บอกต่อนะครับก็คือบอกไปที่หันไปที่บริกรละ บอกว่า Này và hai lon Hà Nội bia nhé. Này em, chúng ta dùng một cốc nước cam và hai lon Hà Nội bia nhé. บริกรก็ตอบรับนะครับ Vâng ạ. Vâng ạ. เอาละครับตอนนี้ท่านผู้ฟังก่อนก็ตอบรับนะครับ Vâng ạ.
Vâng ạ. เอาละครับตอนนี้ท่านผู้ฟังก็สามารถไปที่ร้านอาหารนะครับในเวียดนามแล้วก็สั่งอาหารและเครื่องดื่มได้นะครับอย่าลืมว่าเวลาเราสั่งอาหารเราต้องถามหา thực đơn นะครับถามหา thực đơn หมูนะครับ thực đơn แปลว่าเมนูอาหารเพราะฉะนั้นต้องถามหา thực đơn ก่อนนะครับถึงจะได้รายการเมนูอาหารมาแล้วเราจะได้เลือกว่าเราจะสั่งอะไรทาน แล้วก็ที่จริงแถมศัพท์อีกหนึ่งคำนะครับอาหารอร่อยนี่ก็ต้องบอกว่างอนนะครับงองูออ่างนอหนู ออ่างนอหนู งอนถ้าบอกว่าอร่อยมากก็งอนล้ำนะครับงอนล้ำแปลว่าอร่อยมากนะครับ ทีนี้ถ้าเราสั่งเครื่องดื่มนะครับเครื่องดื่มนี่ก็จะมีน้ำแต่ละแก้วเนี่ยนะครับมันจะมีคำลักษณะนามเอาไว้บอกว่าน้ำเอาไว้บอกว่าน้ำแก้วหนึ่งก็จะใช้คำว่า một cốc nước นะครับอันนี้ถ้าพูดคำว่า nước เฉยๆก็จะหมายถึงน้ำเฉยๆก็ได้นะครับถ้าเราบอกว่าอยากได้น้ำส้มนะครับ một cốc nước cam นะครับ một cốc nước cam ถ้าเราอยากได้เบียร์หนึ่งกระป๋องก็เป็นเบียร์ một lon bia นะครับนี่ก็เป็นวิธีใช้ลักษณะนามไปในตัวนะครับ Cốc nước แปลว่าน้ำหนึ่งแก้ว lon bia แปลว่าเบียร์หนึ่งกระป๋อง นะครับเพราะฉะนั้นท่านผู้ฟังก็ ตอนนี้ได้ตัวอย่างเครื่องดื่ม2ชนิดแล้วกันนะครับ Cốc nước ก็คือน้ำ1แก้วนะครับถ้าเป็น cốc nước cam ก็จะเป็นน้ำส้มนะครับแก้วหนึ่งเติมคำว่า một เข้าไปข้างหน้าก็จะได้ระบุว่ากี่แก้วก็คือแก้วนะครับถ้า hai cốc ก็จะเป็น2แก้ว ba cốc ก็เป็น3แก้วนะครับถ้าเครื่องดื่มนั้นมีลักษณะเป็นกระป๋องเราใช้คำว่า lon นะครับเช่น lon bia อันนี้ก็แปลว่ากระป๋องเบียร์บางทีเราก็จะมีเครื่องดื่มกระป๋องประเภทต่างๆเยอะแยะก็จะใช้คำว่า lon แล้วก็นำหน้า เครื่องดื่มประเภทต่างๆเหล่านั้นนะครับก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่จริงแล้วเรายังมีรายการเมนูอาหารและก็เครื่องดื่มอีกจำนวนมากนะครับถ้าท่านผู้ฟังสนใจว่าเอ๊ะถ้าอาหารประเภทนี้จะเรียกว่าอะไรนะครับเนื่องจากว่าจริงๆเราก็ไม่สามารถที่จะนำศัพท์อาหารมาสำหรับวันนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ Chương trình hôm nay đã hết. Xin cảm ơn quý khách đã quan tâm theo dõi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.
สถานีวิทยุศึกษา